ลักโวเทียตัวละคร เอส อาร์ สามารถเล่นได้ไหม เขาโหดขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนลองปั้นคิร้อยดูหน่อยสิ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูลักเวอร์เทียหรือแนะนำนะครับมาลองใส่อุปกรณ์ และทำให้ critical rate เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ตัวละครลักคิร้อยโดยพื้นฐานของตัวละครลักนะครับก็จะเป็นระดับ เอส อาร์ แต่มีคนบอกว่าพี่ลองปั้นแล้วลองดูหน่อย เพราะเห็นลักซีซั่นแปดโหดเหมือนกันลักตัวนี้จะโหดหรือเปล่า ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าข้อดีของการปั้นตัวละครระดับ เอส อาร์ นะครับนั่นก็คือเราจะใช้พวกเศษเสี้ยวเจตจำนง ชิ้นส่วนเจตจำนง หรือผนึกเจตจำนง จะใช้น้อยๆมากกว่าตัวละคร เอส เอส อาร์ แท้ แล้วก็การ์ดเนี่ยเราสามารถหาอัพได้ง่าย แต่มันก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับด้วยความที่ว่าระดับ เอส อาร์ อาจจะไปไม่ได้สุดเท่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เพราะพื้นฐานค่า status ของเขาไม่ได้สูงนะครับ แล้วก็ลักเนี่ยจะเด่นทั้ง สอง สายทั้ง เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ถ้าเราทำค่า status แบบควบคู่กันก็จะดีมากๆ เผื่อใครได้ออฟอุปกรณ์มาเป็นพลังโจมตีเวทและพลังโจมตีกายภาพแบบเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่าแจ่มว้าวเหมาะสำหรับลัก แต่การที่ผมปั้นลักแบบนี้ ผมจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่เพิ่มพลังโจมตีสักเท่าไหร่นะครับเพราะค่าคีดันค่อนข้างยาก ถ้าเราจะเอาคีร้อยอุปกรณ์ที่ใส่ก็เลยจะเป็นแบบนี้ เน้นหลักๆเลยก็คือไปใส่ เอ ที เค แต่ก็จะมีของบางชิ้นนะครับที่จะบวกพลังป้องกัน และก็บวกพลังเวท ส่วนประดับเนี่ยเราก็ยกเซตเอามาจากจูเลียส มีต่างหูคี damage สร้อยคี res และก็แหวน critical rate เซตอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีเซตเจาะเกราะติดดาว เซตความเสียหายติดดาว แล้วก็เซตป้องกัน ถ้าถอดป้องกันแล้วไปใส่โจมตีน่าจะ work แต่แน่นอนเดี๋ยวค่าคีหายนะครับคีหายแล้วก็จะยุ่ง ส่วนในเรื่องความสามารถของตัวละครนะครับถ้าลักเราอัปเกรดดาวได้ เขาก็จะให้ผลเพิ่มความเสียหายที่ทำ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อจบ turn ซ้อนทับก็ได้ สอง ครั้ง สอง ครั้งก็จะเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราทำการเสริมแกร่งถึง ห้า ดาว ผลเพิ่มความเสียหายก็จะเพิ่มเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง stack ก็จะอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ความแรงนี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ในเรื่องการอัพดาวเนี่ยจะได้แค่ค่า status เป็นพวกพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็ เอช พี ถัดมามาดูในส่วนของ skill นะครับ skill แรกของเขาเนี่ยกำปั้นอัศนีเขาจะสร้างความเสียหาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน แล้วก็จะมีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเทียบเท่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีและพลังโจมตีเวท นอกจากนี้นะครับจะทำการโจมตีเพิ่มเติมเพื่อสร้างความเสียหายเทียบเท่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทใส่ศัตรูที่ได้รับความเสียหายต่อเนื่องอยู่ ถ้าศัตรูติดความเสียหายต่อเนื่องอยู่ อาจจะมาจากสถานะของเขา แล้วเราโจมตีด้วย skill หนึ่งก็จะได้โจมตีเพิ่มนะครับ โดยพื้นฐานแล้วการโจมตีหนึ่งของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นี่โดดเข้าไปแทง และถ้าถ้าสายฟ้าลงเนี่ยจะมีโอกาสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน และ skill สองของเขานะครับ ลูกเตะเทพอัศนี skill นี้พื้นฐานก็จะสร้างความเสียหาย ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ และก็จะมีโอกาสที่จะให้ผลอัศนีพิฆาตกับศัตรูสร้างความเสียหายต่อเนื่องสอง turn ด้วยกัน ซึ่งเขาก็จะสุ่มสร้างความเสียหายใส่ศัตรูสามครั้งแบบสุ่ม และก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว หรือก็คือเกจ turn ของเขาเนี่ยก็จะมาไวมากขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการ์ดของเขาด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่การ์ดก็จะไม่เกิดผลนะ ส่วน skill ท่าไม้ตายหรือ skill พิเศษจะสร้างความเสียหายแบบหมู่ตั้งต้นจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โจมตีพร้อม buff เพิ่มทะลุเกราะเลเวลสาม สามารถโจมตีทะลุเกราะได้ และการโจมตีผสานจะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเลเวลก็จะเพิ่มไปอีก ส่วนถ้า skill สังกัดต้องไปเข้าคู่กับแมกนาอันนี้จะให้ผลอัศนีพิฆาตแก่ศัตรูแบบหมู่ ถือว่าค่อนข้างดีเลย ถ้าเข้าคู่กับแมกนาได้ การใส่ stack ก็จะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเมื่อเรามีการ์ดเราจะได้เพิ่มความคล่องตัวของ skill ที่สอง แล้วเขายังให้ผล skill ติดตัวโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำเมื่อเราใช้งาน skill ที่สอง ถ้าอัพเต็มเลเวลหกหรือห้าดาว จะบวกให้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ บวกให้เยอะมากๆลักตัวนี้ผมยังไม่ได้อัปเกรดห้าดาวแล้วก็ยังไม่ได้ปลดพรสวรรค์ ถ้าปลดพรสวรรค์แล้วอัปเกรด skill เพิ่ม พลังก็น่าจะได้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้พลังอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เอ ที เค ตั้งต้นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน crit rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ crit damage อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะอยู่ที่หนึ่งร้อยหก ในเรื่อง skill ของเขาเราไม่ต้องหาตัวละครใส่ลดเกราะก็ได้ เพราะการโจมตีด้วย skill พิเศษเขาจะโจมตีพร้อม ผล buff ทะลุเกราะอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะเลเวลสามจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ได้เรื่องในระดับหนึ่งนะครับ เหมาะกับการที่เราเอาไปตีพวกตัวละครแท้งได้ หรือตัวละครถึกๆนะครับ ถ้าเราอยากได้ความแรงของ skill เพิ่มไปใส่หมดสภาพ monster นะครับ แล้วก็กด skill ใหม่ ลองดู ว่าจะแรงสักขนาดไหนกันเชียว บินไปแล้วครับ ถ้าไม่ตายถือว่าค่อนข้างเท่ ขนาดเป็นแค่ตัวละครระดับ เอส อาร์ นะครับ อันนี้จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น แต่ถามว่าจบศัตรูได้ไหม ถ้าเลเวล skill เต็มก็น่าจะจบได้อยู่ ส่วนถ้าเราใส่ลดเกราะเสริมเพิ่มเติมเข้าไปด้วยล่ะ เดี๋ยวผมลองใส่ชาร์ลอตให้ดูก่อนนะครับ ลดเกราะตีตา แล้วก็ใส่หมดสภาพด้วยโลตัส กด skill แบบข้ามไปก่อน แล้วก็มาลองท่าไม้ตายกันดู ของลัก ว่าจะมีความแรงขนาดไหน จากตอนแรกแสนนิดๆ มา สองแสน แล้วก็ตอนนี้นะครับ ใส่หมดสภาพมีเปิด buff บึ้ม จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เห็นไหมครับ ความแรงจากการลดเกราะมันจะไม่ได้เยอะ เพราะเขามีผล buff ทะลุเกราะอยู่แล้ว แต่ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ นะ ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆ ที่จะให้ผล buff แบบแน่นอนเลยก็คือ เราต้องใส่พวก buff เพิ่มพลังโจมตี และใส่หมดสภาพนะครับ ส่วนถ้าเราเอามาเข้าคู่กับแมกนาอันนี้ก็จะดึงประสิทธิภาพได้เยอะ เพราะจะสามารถ ใช้งานโจมตีผสานสังกัดใส่อัศนีพิฆาตได้ศัตรูก็จะติดสถานะตั้งแต่ turn แรกๆนะครับ และเวลาเราใช้งาน skill ที่หนึ่งจะถือได้ว่าค่อนข้างดีเลย จะได้โจมตีเพิ่มเติมด้วยนะครับ และถ้าถามว่าเราสามารถเอาไปลงดันได้ไหม ถ้าเป็นดันแดงสามารถลงได้นะครับ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น attacker สีฟ้า อัปเกรดเลเวลให้เขาเยอะมากกว่านี้หน่อย ก็จะลงได้สบายมากยิ่งขึ้น หลักๆก็อาจจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นี่แหละ เดี๋ยวผม auto ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ โลตัสนะครับใส่หมดสภาพ มีลด speed skill ไปเจาะเกราะเห็นไหมครับแสนเก้า แต่เราจะโดนล้าง buff หรือเปล่าบลึ้มโดนล้าง buff เรียบร้อยครับ buff ไม่มีละ โจมตีผสานแบบนี้นะครับ แล้วก็โจมตีด้วย skill ที่สองแบบนี้เข้าไปอีก ชามี่ก็ฮิวไปก่อน อุ๊ยเราจะตายหรือเปล่า นี่ตีธรรมดาครับ ตีธรรมดาก็เท่นะ ตีได้อยู่ <laughs> แต่ขนาดใส่ของโจมตี สองหมื่นสี่ ถ้าถามว่าแรงมากไหมมันก็ อาจจะแรงไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่ว่า เป็นเพราะ skill level หนึ่งนะมั้ง ถ้า skill level ห้าทุก skill นะครับ น่าจะแรงมากๆแต่อย่างว่าใครจะไปอัปเกรด ขึ้นสู่เลเวลห้าทุก skill สู้เราไปอัพตัวละครที่ใช้งานหรือตัวละครอื่นๆ เอส อาร์ แท้ หรือรอลัก season แปดน่าจะ work มากกว่านะครับ แต่ถ้าเอาไปตีบอสก็ได้อยู่ อันนี้ wave ที่สองแล้วนะครับ ลักโจมตีธรรมดาเข้าไป หกหมื่นห้าพัน นี่ขนาดโจมตีธรรมดานะเนี่ย ลักคิร้อย แต่ถ้าเจอต้านก็คือ ตัวเลขดำครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลขสีเหลือง เพราะติดคิ มาแล้ว ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายนี่ก็ออกปล่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ลงไปก่อนเลยโจมตีทะลุเกาะแสนสี่ แต่ถ้าเขาใช้ skill สองอะ เกรดความคล่องตัวของเขาก็จะมาก แล้วมาไว จึงเห็นไหมฮะ เอาเรื่องมาก จะว่าเถื่อนก็เถื่อนนะครับ มาถึงวิลเลียม โยนไปอีก สายฟ้าช็อตตายโดยที่เราจะไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> บางทีก็โหดร้ายเกิน ส่วนถ้าเราเอาไปต่อสู้ พี วี พี ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองต่อสู้คนที่มีพลังไม่ได้เยอะมากเอาแล้วกันนะครับ เราจะได้เปิด buff และไล่ลำนิดนึง งั้นเดี๋ยวตัวละครจะเรียบร้อยม่องเท่งไปก่อน เปิด skill ด้วยวอลทอส ถัดมาเราจะเปิด buff damage เพิ่มพลังโจมตี เพราะลักใส่อุปกรณ์ เอ ที เค ใช่ไหม น่าจะได้โจมตีอยู่ ส่วนโนเอลเราก็จะเคาะไปก่อนนะครับ เคลียร์โล่ฝั่งตรงข้าม นิดนึง เลือดเหลือคนละนิดคนละหน่อยอย่างนี้น่าจะได้อยู่มั้ง เดี๋ยวมาลองแอนิเมชันแบบเต็มๆนะครับของลัก จะหล่นหรือเปล่าโลตัสเนี่ย <laughs> อ่ะใส่ skill ไปก่อน ชืบ ว่ายังไงสิ เตรียมพุ่งแล้วจู่โจม บินเข้าไปหนึ่งจังหวะ ลูกเตะ side kick บึ้มแสนสองนะครับ หายไปสามตัวอยู่ ตีว่าได้อยู่นะเนี่ยทำมันเล่น skill ของฟินโลนะครับ เพิ่มความเร็ว โนเอลเปิดโล่ แล้วก็ ตัวนี้โจมตีด้วย skill ที่สอง ใส่อัศนีพิฆาต อุ้ยโดนช็อตโคตรแรง สายฟ้าช็อตแรงมาก ผมว่าน่าจะได้ตรงจังหวะช็อตเนี่ยแหละ เดี๋ยวว่าเราจะโหดร้ายเกินไป งั้นจัดไปเป็นทีมระดับ เอส อาร์ หมดเลยแล้วกัน พลังทีมนะตอนนี้ก็เลยจะน้อยมากกว่าทีมฝั่งตรงข้าม แต่แน่นอน speed ของเรามากกว่านะครับ เพราะเราใช้เป็นทีมนี้กองทัพรถแห่ ลง skill นี้ไปก่อนเลย เพิ่มความคล่องตัว โดนมาก็หนักหน่วงอยู่นะ แล้วก็เปิด buff เพิ่มพลังโจมตีไปครับ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็แม็กนาใช้งานโจมตีประสาน จะหล่นก่อนหรือเปล่าเนี่ย อัศนีพิฆาต อุ้ย โอ้โห แรงแรง แรงเอาเรื่องเลย <laughs> อย่างว่าความเสียหายต่อเนื่องไม่ใช่ debuff เนาะ แล้วก็ใช้งานโจมตีประสานนะครับ ทีมนี้ เตรียมพุ่งและจู่โจม อือหือโดนไปสอง ที่เหลือเดี๋ยวผมลอง auto ดูก่อน โลตัสฝั่งตรงข้ามใช้งาน skill มาแล้ว แต่สายฟ้าช็อตอะแรง โอ้ เขาใช้โจมตีประสานเหมือนกัน เราโดนลด speed speed โดนลด โดนลดความเสียหายด้วย เดี๋ยวเจอลักโจมตีไปก่อน มีอัศนีพิฆาตนะครับ หล่นไป แรงอยู่เหมือนกัน คือถ้าเราพลังทำพลังโจมตีเยอะๆ อัศนีพิฆาตโคตรแรง แต่เหมือน mark จะไม่ค่อยติดนะครับ ได้โจมตีเสริมเพิ่มอยู่ แล้วก็ใช้งาน skill พิเศษ ลง skill ไปอีกทีนึง มาจบที่ลักได้อยู่นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามดาวไม่เยอะนะ พลังไม่เยอะ ถ้าเทียบกันนะ ถ้าเพื่อนๆมีพวกตัวละคร Attacker สีฟ้าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นจูเลียส ฟาน่า ยามิ หรือจะเป็นเคียโต ผมว่าไปเล่นตัวละครพวกนี้น่าจะ work มากกว่านะครับ ข้อดีอย่างเดียวของลักเลยก็คือ สามารถทำได้ง่าย อัปเกรดดาวได้ไม่ยาก การ์ดก็ดาวเต็มได้ พอเล่นได้อยู่ แต่ถ้าจะดึงประสิทธิภาพให้สุดอาจจะต้องไปเข้าคู่กับแมกนานะครับ เพื่อใช้งานโจมตีประสานใส่อัศนีพิฆาตเราจะได้สถานะ แต่ตัวละครจะยืนได้หรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับใน part นี้ผมก็มาแนะนำประมาณนี้ดีกว่า พามาลองทดสอบดูนะครับ เห็นมีร้องขอมาก็เลยมาจัดให้ตามคำขอลัก เอส อาร์ ปั้นได้ไหม ปั้นได้ครับ ถ้ามีของอุปกรณ์เหลือจัดไปได้เลย ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ